ทุกท่านครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการของเราในวันนี้นะครับลำดับแรกนะครับผมขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมบนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานครับ และผมขอกราบเรียนเชิญท่านโชติกาอัครกิจโสภากุลผู้ช่วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวรายงานถึงความเป็นมาของโครงการในการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
กระทรวงวัฒนธรรม ในนามของคณะผู้ดำเนินการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพเครือข่ายศิลปินพื้นบ้าน โดยการผลิตสื่อเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการอบรมในวันนี้
ในนามของกระทรวงวัฒนธรรมดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานการเปิดการอบรม การพัฒนาศักยภาพเครือข่ายศิลปินพื้นบ้าน ในการผลิตสื่อเพื่อเผยแพร่บนโลกออนไลน์นะคะ
ผมว่าวันนี้เป็นวันที่เราได้เปิด ช่องทางในการพูดคุยกันมากขึ้น อย่างวันนี้ เป็นต้นที่เรามีโอกาสได้พูดคุยผ่านทางซูม แล้วก็ได้เห็นหน้าค่าตากัน ซึ่ง ผมว่าอันนี้แหละมันก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เราจะสามารถนะครับ นำผลงานของเราเนี่ย มานำเสนอ ให้แฟนๆเราที่อยู่ตามบ้านเรือนต่างๆที่อยู่ที่เป็นแฟนเราเนี่ยได้มีโอกาสได้ชมเนี่ยอย่างที่เรา พูดคุยกันก็สามารถได้เห็นนะครับ
ยูทูบเบอร์ณปัจจุบันนะการทำคอนเทนต์เนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันยากเพราะอะไรรู้ไหม มันต้องมีการตัดต่อนะครับ พี่ๆแต่ละท่านอาจจะมองโห เราก็ไม่ได้เก่งตัดต่อไงมันต้องมาเรียนรู้ใหม่ หรือจะตัดต่อในมือถือโอเคมันได้แต่มันก็ต้องทำการเรียนรู้แต่ผมมองว่า YouTube เนี่ยมันไม่ได้ผลักดันเราขนาดนั้นถึงแม้เราทำคอนเทนต์ที่ตัดต่อดีมันก็ไม่ได้ทำให้แบบ มีคนดูเลยตั้งแต่แรกเราต้องไปโปรโมทเราต้องเอาไปแปะโน่นแปะนี่เอาไปส่งให้เพื่อนดูแล้วมีคนดู แต่ผมมีทางออกหนึ่งครับที่จะ ช่วยให้คนรู้จักกับเราแล้วสามารถบูสต์เราโตขึ้นได้โดยที่ อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมาะนะแล้วมันง่ายขึ้น ผมขอแนะนำ TikTok นะครับ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่สัมมนาออนไลน์นะครับกับเนื้อหาดีๆนะครับกับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอขอบคุณนะครับกระทรวงวัฒนธรรมมากๆเลยนะครับที่ให้ผมได้มีโอกาสมาแบ่งปันความรู้กับพวกเรานะครับแล้วก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับจากสมาคมศิลปินต่างๆทั้ง9สมาคมเลยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับจากทั่วประเทศเลยตอนนี้วิธีการที่ง่ายที่สุดนี่ครับ เขียนใส่สมุดบันทึกมาเลยก็ได้เตรียมอย่างนี้มาก็ได้ในส่วนของสคริปต์นะครับไม่ต้องละเอียดมากก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยให้รู้ลำดับที่1ต้องการเอาอะไรมาเล่าลำดับที่2ต้องการเอาอะไรมาเล่าทำเป็นดราฟไว้ก่อนได้เลย แล้วคำแนะนำคือเมื่อทำเสร็จนะครับผมรบกวนพิมพ์เก็บไว้ในมือถือหน่อยพิมพ์ไว้เพื่อถึงเวลาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับเราสามารถ Copy แล้วไปวางบนแอป Quick ได้เลย